ฟังเพลงอยู่ เพลงมันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีด้วยลูกทำหน้าน่ารักด้วยลูก อย่าหมุนลูก แม่ห่วงอาคูเลเล่ไม่ได้ห่วงหนูหรอก เชิญพบกับบทเพลง
เพลงอะไร
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งจากเด็กชายอดิศรได้เลยครับ
เอาเดี๋ยวให้
ไอ้ที่นิ่งคือว่าไม่ได้ว่าเล่นไม่ได้นะติดเสื้อ เท่มากเลยครับ โอ้โห
เปลี่ยนใจ และจะรักเธอตลอดไป ขอ
แตกแล้วพังขอบคุณครับท่านผู้ชมด้วย
มาให้เล่นบ้างให้เล่นบ้างนะ